คำถามยอดนิยมค่ะ เคลือบแก้วหนากี่ไมครอน แข็งกี่ H แล้วไมครอนกับ H เนี่ยคืออะไรคะ
<laughs> คำถามโลกแตกจริงๆเรื่องนี้แล้วถ้าใครตั้งคำถามเนี่ยอาจจะกำลังเดินทางผิดด้วยซ้ำไปนะเดี๋ยวจะแยกตอบให้ละเอียดคลิปเนี่ยเป็นคลิปเดียวเลยคาไว้เลยแล้วทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความแข็งความหนาไปเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญในการนำเครื่องเซรามิกเลยจะบอกให้มาเรื่องที่ไมครอนก่อนคือความหนาของตัวแก้วที่คาดหวังแล้วรู้สึกแบบว่าเอ้ยเหมือนว่ายิ่งหนายิ่งดีจริงๆไปพันกับเรื่องความแข็ง H ด้วยก็ได้ก็เลยมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะยิ่งหนายิ่งแข็งถูกด้วยก็ยิ่งดีน่าจะรู้สึกกันอย่างเงี้ยละกันนะก็เลยเจอการโฆษณาชวนเชื่อ <laughs> ว่าของฉันโอ้โหหนาเหลือเกินของฉันแข็งมากถูกด้วย 2,000 ก็มีอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเนี่ยที่เข้าไปหลงประเด็นกับเรื่องเนี้ยแล้วไปทำเครื่องเซรามิกแบบเนี้ยก็เลยเกิดความไม่ประทับใจเพราะไม่เข้าใจมันคิดว่ายิ่งหนายิ่งแข็งยิ่งดีอ่ะมาเรื่องไมครอนก่อนก็แล้วกันจริงๆแล้วเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเนี่ยมันไม่ได้หนาเลยแทบไม่มีเนื้อเลยพิจารณาง่ายๆนะน้ำยาเคลือบแก้วเห็นไหมตามร้านเนี่ยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำยาขวดประมาณสัก 30 ml 50 ml มาทาบนรถเสร็จแล้วก็เอาผ้าเช็ดน้ำยาไปที่ไหนหมดไปที่ผ้าอยู่ที่รถไหมมีความหนาของมันเนี่ยถ้าจะวัดได้ก็ 1-3 ไมครอนนั่นแหละหนาเท่าไหร่นึกภาพตามนะครับ1ไมครอนเท่ากับ1ใน 1,000 มิลลิเมตรคือเอา1มิลลิเมตรมาซอยให้เป็น 1,000 ครั้งอ่ะแล้วประมาณ 1-3 เนี่ยมันจะหนาสักแค่ไหนเชียวไม่หนาเลยจุดประสงค์ในการที่มีการปกป้องขึ้นมาเมื่อมันติดกับตัวแลกเกอร์แล้วตัวแลกเกอร์มีความแข็งขึ้นเล็กน้อยเพราะมันบางมากและไอ้ความแข็งนั้นมันมีความลื่นไปด้วยเราเรียกว่าการลดแรงเสียดทานถ้ามันบางแบบนี้มันมีประโยชน์ในเรื่องลักษณะการกระแทกไหมไม่มีเลยไอ้ที่ลดริ้วรอยเนี่ยเพราะมันลื่นเราเรียกว่าการลดแรงเสียดทานเหมือนลูกกระบอกลูกสูบมีน้ำมันหล่อลื่นกับลูกสูบที่มันเสียดสีกันพอมันมีน้ำมันหล่อลื่นมันลดแรงเสียดทานมันก็ทำให้เกิดริ้วรอยได้ยากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นลักษณะเดียวกันเลยทีนี้มาเรื่อง H บ้าง H คือความแข็งมันเป็นมาตรวัดความแข็ง H ย่อมาจาก hardness แต่มันมีปัญหาตรงนี้คำถามเนี่ยมักจะไปถามพันๆด้วยว่าเอ๊ะมันเป็นวัตถุดิบอะไรซิลิคอนหรือซิลิก้าหรือซิลิคอนไดออกไซด์หรือไทเทเนียมหรือกราฟีนนะเต็มไปหมดเลยเพราะมันไปพันกับเรื่องความแข็งเนี่ยเข้าใจผิดกันเยอะมากเพราะอะไรครับเดี๋ยวจะฉายให้ดูนะเวลาสมมติเรา search คำว่าซิลิก้าแข็งเท่าไหร่ในวิกิพีเดียก็จะบอกว่า 6H สมมติว่าเรา search คำว่าซิลิคอนคาร์ไบด์แข็งเท่าไหร่ในวิกิพีเดียก็จะบอก 9H 9.5H 10H คือเพชรเลยทีนี้สับสนแหละเพราะว่าอะไรน้ำยาเคลือบแก้วตอนนี้โฆษณากัน 10H ทั้งนั้นเลยนะมันหมายความว่าแข็งเท่าเพชรเหรอมันหมายความว่าถ้าแข็งเท่าเพชรนี่เอาค้อนทุบไม่บุบเลยนะแข็งมากนะหลงทางแล้วทีนี้เพราะเอาวัตถุดิบกับความแข็งมาพันๆกันแต่มาตรวัดที่เขาใช้ในเคลือบแก้วมันไม่ใช่ Mohs scale นะไอ้ที่เราพูดถึงในเรื่องกะลุนซิลิก้าหรือว่าซิลิคอนคาร์ไบด์หรือว่าไทเทเนียมอะไรก็แล้วแต่มันเป็นมาตรวัดที่เราเรียกว่า Mohs scale Mohs scale คือคนชื่อโมสคนแคนาดานะครับเป็นคนคิดค้นมาตรวัดความแข็งแบบนี้ความแข็งของแร่ ทีนี้ไปต่อแล้วน้ำยาเคลือบแก้วที่เคลือบกัน HS แล้วเห็นโฆษณาบางอันแล้วหวาดเสียวบอกว่าแข็งเหมือนเพชรแข็งประดุจเพชรเลยอันนี้ก็หวาดเสียวเพราะว่าอะไรมาตรวัดความแข็งของน้ำยาเคลือบแข็งประเภทนี้เราเรียกว่าความแข็งแบบ pencil scale pencil scale คืออะไรเขาจะเอาวัสดุเป็นโลหะเอาน้ำยาเนี่ยมาหยดแล้วก็ปล่อยให้หนาระดับหนึ่งเลยนะมาหยดแล้วก็ปล่อยให้แห้งปล่อยให้มันเซ็ตตัวเต็มที่แล้วอะไรเอาดินสอมากดหรือมาขีดว่าความแข็งของไส้ดินสอนั่นน่ะแข็งในระดับไหนที่ทำให้เกิดเป็นรอยได้แค่ไส้ดินสอนะครับ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเรามาวัดว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ไป 11 4H 20H จะแข็งกว่าเพชรไปแล้วนะอันนี้อันตรายมากนะครับแนะนำอย่างนี้เลยใครที่เขากำลังจะมองหาเรื่องนี้อยู่เนี่ยพอรับรู้ได้แต่อย่าเอามาเป็นสาระสำคัญเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการป้องกันสักเท่าไหร่เลยอย่างที่บอกเห็นไหมความหนาระดับ1ในพันมิลลิเมตรความแข็งไส้ดินสอ กดมันจะสักเท่าไหร่เชียวเพราะฉะนั้นสาระสำคัญมันอยู่ที่อะไรก็เรื่องหลัก3อย่างที่เคยพูดประจำความสวยอยู่ที่เทคนิคฝีมือการเตรียมผิวน้ำยาก็ว่าไปตามเทคโนโลยีเราถึงพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ชูเรื่องคุณสมบัติน้ำยามากนักเพราะสุดท้ายมันก็กลัวว่าจะไปสนใจเรื่องนี้จนเกินไปจนลืมเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องอื่นหลังงานขายเจอปัญหาไหมเจอได้กลับมาแก้ได้ไหมมีเงื่อนไขไหมยุ่งยากไหม ตรงนี้แหละสำคัญมากกว่า